สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวห้องพักอีกแล้วนะครับพอดีมาปฏิบัติภารกิจนะครับ ที่จังหวัดระยองนะครับ ดูพี่น้อง เป็นโรงแรมอะไรอ่ะอ่าเป็นรีสอร์ทนะครับ ที่อยู่หาดสวนสนนะครับ จังหวัดระยองนะครับ ให้ดูภายในก่อนตกแต่งสวยนะครับ เป็นโรงแรมสมัยใหม่นะครับนะครับท่านผู้ชมครับอย่างกว้างเลยนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็ตามเดิมนะครับ นอนคนเดียวนะครับ ก็จะมีตู้เย็นให้นะครับ ตู้เย็นดูซิว่ามีอะไรบ้าง เป็นไอเนี่ยครับ เป็นโรงแรมเป็นรีสอร์ทหมอเส็งเหมือนกันนะครับ ชื่อจริงๆนี่อ๋อก็มีชุดกาแฟชุดชาอะไรให้นะครับน้ำให้สองขวดแก้วมีกาน้ำร้อนเพียบเลยนะครับ ก็ถือว่าดีดีมากๆนะครับ ดีกว่าทุกๆที่ที่ไปพักมานะครับ ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับนี่โต๊ะเครื่องแป้ง ห้องที่ผมพักเป็นห้องอ่าจันนิพานะครับ จันนิพานะครับรีสอร์ทนะครับวงเล็บหมอเส็งด้วยนะครับน่าจะเป็นกิจการของหมอเส็งนะครับโอ้ถือว่าสวยสวยงามนะครับสวยงามมากเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนี่เลื่อน เลื่อนปึ๊บออกมาอย่างนี้นะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องชักโครกนะครับ แยกเป็นส่วนเปียกส่วนแห้งแต่ว่าเมื่อกี้ผมอาบน้ำไปแล้วนะครับก็ก็จะมีนี่ให้นะครับ มีอ่างทันสมัยนะครับเนี่ยครับ มีแชมพูมีสบู่มี อันนี้ให้ด้วยนะครับคัตเติ้ลบัดส่วนนี้ก็จะเป็นโซนที่อาบน้ำนะครับห้องน้ำอุ่น ว้าวห้องกว้างมากเลยนะครับนี่จะมีผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวให้ที่ตากผ้านะครับ แยกเป็นโซนนะครับพลาสติกกั้นนะครับโอ้สวยถือว่าสวยนะครับ ชอบเลยแหละนะครับ ห้องสไตล์นี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ปิดไว้นะครับ ถ้าลมดูดอากาศแล้วก็ไป เราใช้เฉพาะห้องนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวสักครู่ จะออกไปรีวิวด้านนอกนะครับ นี่รีวิวในห้องก่อนเชิบคือด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นระเบียงเล็กๆนะครับ แล้วก็จะมีชิงช้านะครับนี่ครับมีชิงช้าตรงนั้นด้วยนะครับ มีที่นั่งให้สองที่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำ เนี่ยครับ สวยไหมครับทรงโมเดิร์นนะครับ ทรงโมเดิร์นโมเดลด้วย จะพาเดินไปดูสระว่ายน้ำนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับโซนนี้โซนสระว่ายน้ำทางนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาว่ายน้ำนะครับ น่าจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ก็ถึงจะไอ้นี่กันนะครับ ถึงจะมา ว่ายน้ำกันนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สวยถูกใจเลยนะครับ ตั้งอยู่บริเวณหาดสวนสนนะครับ หาดสวนสน จังหวัด ระยองนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายสองบ่ายสามนะครับ นะครับ ช่วงนี้นะครับ ถือว่าถูกใจนะครับ สุดยอดเลย สำหรับห้องพักคืนนี้นะครับ นี่ จะมีข้อห้ามเขานะครับ ก็คือห้ามห้ามสูบบุหรี่นะครับ ห้ามสูบบุหรี่ แอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ นี่ ไปดู เตียงนอนนะครับ ชอบ ชอบการเล่นระดับของฝ้าเพดานนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ โอ้ สวยงามมาก แล้วก็จะมีการเล่น ระดับของ ตัวผนังตัวประตูนะครับ อ่ะ โอเคพี่น้อง อาจจะ พูดตะกุกตะกักหน่อยต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า จำชื่อโรงแรมไม่ได้จริงๆนะครับ อย่างที่อ่านให้ฟังเมื่อกี้นะครับ เป็น เรียกทั่วไปว่าเรียกว่าโรงแรมหมอเส็งนะครับ อยู่ หาดสวนสนจังหวัดระยองครับ